สวัสดีครับ พบกันตอนเช้านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ เราจะเดินทางจากตรังไปกรุงเทพนะครับ ระยะทางก็ประมาณสักแปดร้อยเก้าร้อยกิโลนะครับ เราจะลองทดสอบโดยการใช้ supercharge ของ Tesla อย่างเดียวนะครับ ไม่ใช้ของเจ้าอื่น ว่าเราเดินทางจากจังหวัดตรังเนี่ยสามารถถึงบ้านไหม โดยใช้ supercharge ของ Tesla นะครับ ก็จะมีแวะที่ไหนบ้าง มีที่สุราษฎร์หนึ่งนะครับ ชุมพรนะครับ หัวหินนะครับสามสถานีเนี่ยผมว่ามันน่าจะได้นะครับ แต่ว่าแบตของเราตอนนี้เหลือประมาณ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวดูว่า หกสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราจะสามารถเดินทางไปถึงสุราษฎร์ไหมนะครับ โอเคไปกันเลยครับ ครับตอนนี้แบตเราก็อยู่ที่ หกสิบหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เราสามารถวิ่งได้อีก ประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่ กิโลนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่สถานีชาร์จที่สุราษฎร์นะครับ supercharge ที่สุราษฎร์เพราะขามาเนี่ย supercharge เสีย จากนี้เดินทางไปถึงสุราษฎร์ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมง สี่สิบสาม นาที สองร้อยเก้า กิโลนะครับ ใช้เวลาใช้แบตจะเหลือ ไปถึงสถานีชาร์จจะเหลือแบตอยู่ประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะครับ โอเค ครับตอนนี้เราก็มาถึงสถานีชาร์จที่ supercharge ของ Tesla ที่สุราษฎร์ธานีแล้วนะครับ ที่นี่ก็มีทั้งหมด สี่ หัวจ่ายนะครับ หัว เอ ซี ไม่มีนะครับ หัว เอ ซี ไม่มี โอเค เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูก่อนว่าแบตเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มชาร์จกัน ตอนนี้แบตก็เหลือ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ ระยะทางวิ่งเหลืออีก สี่สิบเจ็ด กิโลนะครับ เราวิ่งมาจากตรังเราวิ่งมา สองร้อยเก้า กิโลเนาะใช้พลังงานเฉลี่ยไปที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาวต่อชั่วโมงนะครับ นี่ครับตอนนี้เรามาถึงแล้วเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกันนี่ครับตู้ใหม่เอี่ยมแต่ว่าเบานะอันนี้เบา ไม่ต้องกดเลยตอนนี้มันก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับไม่ต้องกดอะไรเลย ดูไฟในรถว่าไฟแรงแค่ไหนนะครับตอนนี้ไฟเข้าหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่นะครับนี่เล็กๆเนี่ยครับหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่กิโลวัตต์อาวนะครับก็ถือว่าแรงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับเมื่อกี้ขึ้นมาแวบๆหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสามนะครับ ก็แรงโอเคเลยนะครับโอเคตอนนี้รถก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับเดี๋ยวเราอาจจะชาร์จที่นี่แค่พอไปถึงชุมพรเนาะเพราะว่าจากสุราษฎร์ไปถึงชุมพรก็เกือบเกือบสามชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่าตอนนี้มันก็เออเราก็ทานอาหารเช้ามา แปดโมงกว่าๆเนาะตอนนี้มันก็เพิ่งจะสิบโมงครึ่ง ก็ยังเช้าอยู่เนาะ เดี๋ยวเราอาจจะไปทานเที่ยงที่ที่ซูเปอร์ชาร์จที่ชุมพรนะครับพอดีวันที่ขามาเนี่ยผมตั้งใจว่าจะมาชาร์จที่นี่แต่ว่ามันเสียนะครับเขาบอกว่าให้ดูหน้า Facebook ของร้านกาแฟนะว่าเขาเขาจะขึ้นประกาศอยู่ว่ามันเสียหรือไม่เสียนะครับที่นี่ก็รู้สึกว่าจะเสียไปสองรอบ วันนี้ผมไปตรังตอนนั้นก็เมื่อวันจันทร์ก็ไม่ได้ชาร์จที่นี่แต่ขากลับผมได้เช็คกับเขาแล้วนะครับเขาบอกว่ามันใช้ได้แล้วใช้ได้ประมาณสองสามวันแล้ว โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะว่ามีดคาเฟ่มีอะไรบ้างนะครับมีร้านกาแฟมีร้านอาหารมีร้านอะไรบ้างเดี๋ยวเข้าไปดูกันพาไปชมกันนะครับสถานี supercharge เดี๋ยวผมให้ถ่ายทางนู้นให้ดูมีสี่หัวจ่ายนะครับ แต่ไม่มีตัวไฟ เอ ซี เนาะมีเฉพาะ ดี ซี เท่านั้นนะครับสี่หัวจ่ายอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ก็สวยงามเท่ๆอย่างนี้เลยนะมีรถเราจอดคันเดียว มีคาเฟ่อยู่สุราษฎร์นะครับจะต้องมากลับรถใต้สะพานนิดนึงนะครับก็เปิด Google Map มานิดนึงมันอาจจะดูงงๆหน่อยก็ขับช้าๆหน่อยนะครับ เออบรรยากาศร่มรื่นดีเนาะข้างใน นี่ครับโซนข้างนอกนี้ก็สูบบุหรี่ได้นะครับ โอ้มีลูกค้าเต็มเลย เดี๋ยวผมพาไปดูข้างนอกเนาะรอบนอกก่อนนะครับ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ มีดบูติกรีสอร์ท แล้วส่วนตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะ แต่ว่าผมคงไม่ได้เดินพาไปดูห้องพักเนาะเพราะว่าเป็นส่วนตัวของลูกค้าเขานะครับก็มีลูกค้ามีแขกพักอยู่เหมือนกันเดี๋ยวเดินไปดูริมๆนู้นว่าบรรยากาศภายใน บริเวณห้องพักภายในบริเวณรีสอร์ทร่มรื่นไหมก็โอเคนะ นี่ครับบ้านพักก็ดูเก๋ๆดีนะครับ เดี๋ยวผมถาม reception ว่าราคาห้องพักเท่าไหร่บ้าง ไม่มีใครอยู่เลย สวัสดีครับมีอะไรแนะนำครับ
เป็น
กาแฟ
กาแฟหรือว่าเป็นชาดีคะกาแฟตอนนี้เป็น
ใช่
signature ของทางร้านก็จะเป็นด้านหน้าป้ายกระดาษเลยค่ะ
อันนี้ร้านกาแฟเปิดกี่โมงครับ
เปิดแปดโมงเช้าค่ะปิดห้าโมงครึ่งค่ะ
ถึง อ๋อทุกวัน
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วรีสอร์ทนี่มีห้องพักกี่ห้องครับ
ทั้งหมดสิบสี่ห้องค่ะ
ราคาเท่าไหร่บ้างครับ
ราคาเริ่มต้นที่หนึ่งพันเก้าสิบบาทค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยค่ะหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบค่ะแล้วก็หนึ่งพัน
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะหนึ่งพันส สามร้อยเก้าสิบ
มี หนึ่งพันเก้าสิบ บาทก่อน
ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย บาท
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ พักได้สองท่านเนาะโอเค
ใช่
วันนั้นมาที่ชาร์จรถปิด เมื่อวัน วันจันทร์
เมื่อประมาณสองวันที่แล้วใช่ไหมคะเพราะว่าอ่า
ใช่ แล้วขับมาจากชุมพรก็คือคิดว่า
ระบบมัน มีปัญหานิดนึง
เออเราก็ไม่รู้นะว่ามันปิดนะเออขับมาถึงปุ๊บเอางานใหญ่เลยตอนนี้
<laughs> ใช่ค่ะ ประมาณ สามวันค่ะที่
ใช่เลยเมื่อวานก็เลยโทรมาเช็ค
ค่ะ
ว่าเปิดแล้วเลยแวะมา โอเค นี่ครับช่วงที่เรารอชาร์จรถเราก็สามารถ นั่งทานกาแฟได้นะครับ น้องผมเห็นมีร้านอาหารด้วยใช่ไหมมีอาหารด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อาอาหารสั่งตรงไหนครับสั่งที่นี่
ใช่ค่ะ
อ๋อเมนูก็คือตามนู้น
ใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวผมเปิดเมนูดู
อันนี้เป็นเมนูเครื่องดื่มนะครับ แต่ว่าที่นี่นอกจากมีร้านกาแฟแล้วก็มีร้านอาหารด้วยเนาะ ผัดไทย ครับผมขอบคุณครับ นี่รายการอาหารนะครับ น่าทานเนาะสลัด สปาเกตตี้สเต็ก พาสต้า โอเค ได้กาแฟเราแล้วไปทานกาแฟกันครับ
ครับเราก็ทานกาแฟเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่รถว่า เออได้ยังแต่ว่าเมื่อกี้ดูผ่านแอป หน้าจอมือถือก็ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้เราชาร์จไปประมาณสักพักหนึ่งอะประมาณ เกือบเกือบยี่สิบนาทีได้มั้งดูซิว่าแบตมันขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ก็คงจะพอประมาณนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปชาร์จที่ชุมพรเนาะ เอาวิ่งแค่ถึงชุมพร ตอนนี้แบต เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราชาร์จมา ได้ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ ห้าสิบสอง กิโลวัตต์อาวนะครับ นี่หยุดชาร์จ ไปครับชาร์จเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันเลย โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ชุมพรอีกทีนะครับ ครับตอนนี้เราก็ถึงที่ชุมพรแล้วครับที่สถานีชาร์จเอ่อที่ชุมพรนะครับกาลัดคาเฟ่ตอนนี้ แบตเหลือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่วิ่งได้อีก แปดสิบสี่ กิโลนะครับเรามาจาก สุราษฎร์เนาะ นี่ก็เริ่มชาร์จแล้วนะครับนี่ไฟเข้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นะครับ นี่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นี่ครับไฟเข้าดีมากเลยก็ตอนนี้เราตั้งไว้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับก็เหลือเวลาชาร์จอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ไฟเข้าแรงเราอาจจะชาร์จประมาณสัก สามสิบนาทีนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อที่หัวหิน ในตลาดคาเฟ่นะครับ ก็มีร้านกาแฟเราเคยมารีวิวไปแล้วรอบหนึ่งเนาะนี่เค้กก็อร่อยมากนะครับ ตอนขามาจากกรุงเทพเราแวะทานอาหารที่นี่แล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ เกือบบ่ายสามเนาะเราก็ต้อง ทานอะไรดีอะน่าจะกาแฟ <laughs> ครับตอนนี้เราก็ ชาร์จได้ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่า ได้แบตเตอรี่ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ ก็เพียงพอแล้วสำหรับการไปหัวหินนะครับ ก็ทานกาแฟแค่แก้วเดียวเนาะ เนี่ยแป๊บเดียวเองนะ ชาร์จ ยี่สิบห้า นาทีก็สามารถไปต่อได้แล้ว ถ้ามาจากกรุงเทพมาจากตรังเนาะ ถ้ามาจากตรังเนี่ยตอนนี้ชาร์จที่สุราษฎร์ไป ยี่สิบห้า นาทีประมาณนั้น แล้วก็ที่ ชุมพรนี่ก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็สามารถไปต่อได้นะ ถ้าหัวหินเดี๋ยวเราไปชาร์จอีกประมาณ ยี่สิบห้า นาที แต่หัวหินอาจจะต้องแวะทานข้าวหรือว่าอะไรเงี้ย จริงๆการใช้รถไฟฟ้าเนี่ยที่บอกว่าชาร์จแบตนานก็ไม่จริงนะครับ เพราะว่าถ้าเราชาร์จแล้วเราคำนวณดีๆเนี่ย มันก็มันก็เร็วนะ การเดินทางมันก็ก็เร็วดีสะดวกรวดเร็วดีนะครับ เพราะว่า แล้วยิ่งเป็นถ้าเกิดว่าเป็นรถรุ่นใหม่ๆเทคโนโลยีแบตเอ่อแปดร้อยโวลต์ยิ่งเร็วกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในว่า แบตเตอรี่ได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ยี่สิบห้า นาทีครับ ตอนนี้เราชาร์จไปก็ประมาณ ยี่สิบห้า นาทีนะ ก็แบตเตอรี่มาได้มา เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้เพิ่มมา สี่สิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไปดูที่ถึงหัวหินเนาะว่า ว่าไปที่หัวหินบลูพอร์ตนะครับ บลูพอร์ต หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า กิโลนะครับ
ไปทางตะวันออกเฉียง
ก็
ไป
สองร้อยสิบ
อีกหกสิบ
นะครับ สองร้อยสิบ กิโลนะครับ ถึงหัวหินบลูพอร์ต ใช้เวลา สองชั่วโมงห้าสิบนาทีจะถึงประมาณ หกโมงเย็นเนาะ แล้วก็ แบตเตอรี่จะเหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปไปต่อกันที่หัวหินนะครับ ครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หัวหินบลูพอร์ตแล้วนะครับ มาชาร์จที่นี่ก็ไม่มีใครชาร์จเลยเนาะ เย็นๆแล้วนะครับ ก็ประมาณตอนนี้ ห้าโมงห้าสิบนะครับ ก็ไม่มีไม่มีใครมาชาร์จเลยเราชาร์จที่นี่ไม่นานครับ ประมาณสักไม่เกิน ยี่สิบห้า นาที ก็แค่ไปต่อถึงที่กรุงเทพก็พอแล้ว เพราะว่าเรา เพราะว่าสถานีชาร์จนี่ก็ค่อนข้างจะเร็วนะครับ แบตเตอรี่เราเหลืออีก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะวิ่งได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง กิโลนะครับ เรามาจากชุมพร แบตเตอรี่เรามีอยู่ แปดสิบ เนาะ เราใช้ไป ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวเราจะชาร์จแค่พอถึงบ้านนะครับ โอเค วันนี้ก็ได้ลองให้แล้วนะครับสำหรับคนที่ใช้รถ Tesla นะครับ การเดินทางจากภาคใต้มากรุงเทพหรือว่าจากกรุงเทพไปภาคใต้ก็สะดวกสบายนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเรื่องการชาร์จนะครับ ก็ผมมาจากตรังนะครับ ผมก็ชาร์จที่สุราษฎร์สุราษฎร์ธานีที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชุมพร แล้วก็หัวหิน แล้วก็สามารถไปต่อถึงกรุงเทพได้เลย ก็ชาร์จไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีก็สามารถไปต่อได้ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ ก็ได้แบตมาได้แบตมาที่จะ สามารถเดินทางได้อย่างสบายๆเลย แวะทานกาแฟแค่แก้วเดียวก็สามารถเดินทางต่อได้แล้วนะครับ ครับตอนนี้เราก็ชาร์จเสร็จแล้วนะครับ ก็ค่าใช้จ่ายในการชาร์จที่หัวหินเนี่ยก็ สองร้อยสี่สิบห้า บาทนะครับ เดี๋ยวผมสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับ ที่เดินทางมาจากที่จังหวัดตรังนะครับ ที่จังหวัดตรังผมชาร์จที่ อี วี มาก่อนเอ่อสักนิดหนึ่งนะชาร์จที่ อี วี มา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก บาทจุดสองหกสตางค์นะครับ แล้วก็มาชาร์จที่สุราษฎร์นะครับ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทจุดศูนย์หกสตางค์นะครับ แล้วก็มาชาร์จที่ชุมพรนะครับ สามร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับ แล้วก็มาชาร์จที่หัวหินนี่ สองร้อยสี่สิบห้า บาทจุดสามศูนย์สตางค์ รวมทั้งหมดผมใช้ ค่าใช้จ่ายในการชาร์จไฟไปเนี่ยนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทจุดหนึ่งแปดสตางค์นะครับ จนถึงบ้านนะครับ ก็ระยะทางที่ผม ขับมาจากตรังถึงกรุงเทพเนี่ยนะครับ ประมาณ แปดร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตรนะครับ ก็เฉลี่ยแล้วละ หนึ่งจุดสามเก้า บาทต่อกิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าประหยัดค่อนข้างจะใช้ได้นะชาร์จตู้ชาร์จของ supercharge ของ Tesla แล้วสะดวกสบายแค่ไหน เดินทางมั่นใจไหมอุ่นใจยังไง และเปลี่ยนความคิดเห็นได้ใต้คอมเมนต์นะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Royal Goodwill Resort and Farm อำเภอสวนผึ้ง จังหวัดราชบุรี ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ หนึ่ง เก้า แปด หก คิดถึงที่พัก คิดถึง Royal Goodwill Resort